เมื่อนี้มันขาข้างคนนี้ลำบากเลยออกมานอก
มือหน้าใส่แพมเพิร์ส
แสดงว่าแสดงว่ามื้อนั้นมื้อนี้กางเกงในหนาแม่นบ่
ใส่ผ้าทำไม บ่หน้าเมื่อนี้นะก็เลยรู้จักว่ามันบัวออกเด้งขึ้น
<laughs> รู้จักจังหวะแล้ว
เมื่อนั้นจกลานไม่ลานไม่
บ่ฟัง
นี่เด้งไว้มันเลยมันเลยขึ้นไป
ก็เต็มเต็มมือนะ
บ่ฟังแม่นบ่
ฮะ
จกไว้ก็บ่ฟัง
บ่มันออกเองมัน
มันต้องเด้งไว้
ยุ่มไว้บ่
นุ่มไปนุ่มมันก็
ต้องเด้ง
ยุ่มครึ่งยุ่มยุ่มไว้ครึ่งนึงแล้วปล่อยครึ่งนึงบ่
ออกบัวบัวเอง เออเมื่อเมื่อนอนอยู่นี้จนสุด
คู่ คู่แววเยี่ยว
โอ้ยกูจะถีบสมอเกินแล้วมัน
โอสว่า
ซอ
โอสว่าเนี่ยกูก็รับสั่งจะโดดแล้วล่ะ
จอย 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 จอยแววแววจับจับไปบอกน้ำแววเด้อแววเป็นแต่สั่งจอยจอยเนี่ย
ถีบช่วงหลายครั้งแล้วติ
จอยจัดการเอง
ส่งเกินหลายบาทแล้ว
จอยจัดการ
เอาจอยมา
มึงจะช่วยกันบอกมึงช่วยกันบอกไปเบิดโลก
อืมเป็นกระสั่งคือดอก
นั่งนั่งนั่ง เอาเอาเอาเริ่มเริ่มเริ่ม
เอาฟังนี่เขาเริ่มกระโดดแล้ว
เออ
ฮะ
เอาไม่ดอก
เออ
เขาเริ่มแล้วบ่
เอาเอามาเรียนทองกอไก่ทองไปสิ
จอยก็ไก่
ซาซาอย่าเร็ว
อืม
ซาซาเด้อ
อืม
เนี่ย
ตามจังหวะธรรมดาบ่ให้ซ่าเกิน
อ่ะ
อืม
อืม
อืมจอย
ก็เอ๋ยกอไก่
ข้อไข่ในเล้า
อืมก็ขวดของเรา
คอควายเข้านา
อืม
คนครึ่งทั้ง
ก็ละข้างข้างฟ้า
งองูใจกล้า
จอจานใช้ด
ชอีชิงตีดัง
จะช่างวิ่งหนี
สดโซลามเท
โซกับเซอร์คู่กัน
นะผู้หญิงเจอพา
เออ
ดอชดาสวมพัน
ตบตัก หัน
ทอทานเข้ามาลอง
เออ
พุทโธหน้าค่ะ
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
นเนนไม่มอง
โดเด็กต้องนิมนต์
อืม
ตัวเต่าหลังตุง
ทอทุงแบกทน
เออถ้าทหารอดทน
ทอทงคนนิยม
อืม
หนูขวักไขว่
บ่เป็นไม้ทับถม
ปอปาตากลม
พอพึ่งทำรัง
อืม
หัวฝาทนทาน
พอผ่านวางตั้ง
พอฟันสะอาดจัง
พอสำเภากลางใบ
หัวม้าคึกคัก
ยายักคิ้วใหญ่
เราเรือพายไป
ลอลิงไต่ลาว
อืม
หัวแหวนลุงยา
สอสลาเงียบเหงา
สอบริสีหนวดยาว
สอเสือดาวคะนอง
อืม
หอหีบใส่ผ้า
จอจุลาท่าพยอง
เอาอ่างเนียงนอง
ฮอนกฮูกตาโต
ตาสวด
ส้มโอตาปิ้น
ตาปิ้น
พระฤาษีขี่แห่งง่อยค้อนตองมอง เอาไม้ไปแย่เต้นดอเต้นดอง
ไม่ไปแย่เต้น เต้น
เต้นขามห้องแล้วกระเดาะมันหัก
เต้นขามรัก
เต้นขามลัก หักคอลอเต้นขามหมอแมงเมาตอ
หลอก
ผัวจะลีตีลูกตีเต้าตีโพนี่เก้าตกหัวดังตามมา